สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ เขาไม่เคยคาดคิดว่าคุณจะทำได้ขนาดนี้ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเนาะ Knight of Wands นะคะ Oh my god The Hierophant เนาะ Oh Knight of Coins เรื่องงานเรื่องเงินเด่นมากๆ เจ็ด Ten of Swords นะคะ The Chariot ขอดูไพ่ปิดท้ายนิดนึง Seven of Swords โอเค น่าสนใจ อืม คนนี้เหมือน เหมือนเป็นคนที่แทงคุณข้างหลังเลยอะ หรือว่าเขาได้ทำอะไรบางอย่างที่มันทรยศหักหลังคุณ หรือทำให้คุณเสียใจ อาจจะแบบเป็นคนที่คุณนึกไม่ถึงอะ นึกไม่ถึงว่าจะเป็นคนนี้ หรือว่านึกไม่ถึงว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เหมือนมีการแอบทำอะไรข้างหลัง มีการจัดฉาก มีการ เอ่อ ให้ร้าย ทำนองว่ามัน มันเป็นการทำร้ายคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว มัน มัน มันมีฟีลลิ่งของคนที่พยายาม เขาอาจจะพยายามกระทำอะไรบางอย่างเพื่อที่ทำให้ตัวเขาดูดีอะ เป็นการเทคเครดิตก็ได้นะ ถ้าเป็นในเรื่องของที่ทำงานใช่ไหม แอบขโมยเครดิตของคุณนะ แบบตัวเองไม่ได้ทำงานแต่ เอ่อ ไปเลียแข้งเลียขาเจ้านายอะไรทำนองเนี้ย แล้วก็อาจจะยืมชื่อเสียงอะไรบางอย่างจากคุณไปอะ มัน มันมีฟีลลิ่งประมาณนี้ ฟีลลิ่งทรยศหักหลังหรือแอบเอาไปพูดหรือเอาไปเมาส์ก็ได้ เอาไปว่าคุณให้เกิดความเสียหาย ทำอะไรบางอย่างโดยที่คุณไม่รู้ตัว คือเขาแหม <laughs> คนจะทำร้ายเนอะ คือบางคนก็ทำร้ายตรงๆต่อคนเนี้ย ดูว่าจะแอบลอบทำร้าย โดยที่คุณไม่ทันระวังตัว หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ เขาทำอะไรบางอย่างที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงกับคุณน่ะ อืม อืม เคส เคสแบบนี้นี่บางทีมันจะเป็นความ ไม่ตั้งใจก็ได้นะ ในความหมายในแง่ที่ว่า เช่น เอ่อ เอาเคสคลาสสิกอะไรดี อืม สมมุติละกัน อ่ะ ทำงานอยู่แล้วก็ มันเป็นทำงานงานทีมอะเนาะ แล้วยอดขายวันนั้นอะมันดีมากเลย แต่จริงๆอะคุณอะเป็นคนโปรโมท เป็นคน marketing เป็นคนแบบ คิดไอเดียหาลูกค้าใช่ไหม แต่มันเป็นงานทีมอะ แต่ความคิดไอเดียเนี่ยมาจาก มาจากตัวคุณ เผอิญว่าคุณอาจจะลุกไปไหนไม่รู้ แล้ว บอสใหญ่เดินผ่านมาพอดีแล้ว เฮ้ย ทีมนี้ยอดพุ่ง อะไรอย่างเงี้ย ว่า เฮ้ย เจ๋งว่ะ อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ใครทำอะ อะไรอย่างงี้ เขาอาจจะยกมือ อะไรประมาณเนี้ย มันไม่ได้แบบ ไม่เชิงว่าทำร้ายตรงๆอะ แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ทำอ้อมๆ โดยที่ คุณก็ไม่ได้เสียหายโดยตรงนะ แต่คุณไม่ได้รับผลประโยชน์อย่างที่คุณควรที่จะได้รับอะ มันมีความรู้สึกของ บางทีก็จะเป็นฟีลถูกหลอกก็ได้นะ ถูกหลอก ถูกหลอกให้เชื่อใจ ถูกหลอกให้ ถูกหลอกใช้ อืม ตั้งแต่เรื่องเล็กๆจนถึงเรื่องใหญ่ อาจจะเป็น ถูกยืมเงินแล้วไม่มาคืนก็ได้ อารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนี้ก็ได้นะคะ ใดๆก็ตาม โอเค เกริ่นมาเยอะเลย กับการที่ใครสักคนทำอะไรบางอย่างที่ไม่ซื่อสัตย์ อ่า แล้ว อืม ดึงอะไรบางอย่าง ผลประโยชน์อะไรบางอย่าง ทำให้คุณเสียหาย หรือว่าผลประโยชน์ที่ควรได้ ได้น้อยหรือไม่ได้เลย หรือว่าหายไป ปล้นนะ ปล้นอะไรบางอย่างจากคุณไปก็ได้ ปล้นความรู้สึกก็ได้นะ คือบางทีอะ คำพูดคนเหมือนพูดไม่ได้ตั้งใจอะ แต่บางทีมัน มันฟังแล้วมันเจ็บนะ เช่นเหมือนคำพูด เหมือนคำพูด เอ่อ ยังไงดี สมมุติว่าคุณเพิ่งเลิกกันกับแฟนอะไรเงี้ย เขาอาจจะแบบ แซวแซวเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็มีแฟนใหม่ดิ อะไรทำนองเนี้ย คือคุณ คุณ มันฟังก็ไม่ได้ดูแย่ใช่ไหม ไม่ได้ดูแย่อะไร ก็มีแฟนใหม่เลย เลิกไปเลย อะไรทำนองเนี้ย แต่คุณอาจจะแบบ เอ่อ ยังไม่ได้อยากรู้ <laughs> กำลังฮีลใจอยู่อะไรทำนองนี้ มันมีความ เจ็บจี๊ดๆ อันนี้ก็ เป็นตัวอย่างหนึ่งที่บางทีแบบ เอ่อ จะมาจากคนบางคนที่คิดน้อยหรือเขาไม่ได้คิดอะไรอะ หรือว่าเขาเป็นคน มันจะมีคนบางคนที่แบบ เอ่อ ปากไวปากเร็ว ใจอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่แบบ ปากเร็วไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ เกิดความจี๊ดในใจได้ อะไรทำนองนี้ โอเค <laughs> วนวนอยู่กับกับคนนี้เนาะ เพียงแค่เราพยายามที่จะบอกว่า คือ คนทำร้ายอ่ะ มันบางทีเขาก็ไม่ได้ตั้งใจนะ แต่อย่างที่บอกว่าบางทีเอ่อ อืม บางอย่างอ่ะ คิดน้อยเกินไปอ่ะ มันก็มันก็สามารถสร้างความเสียหายหรือว่าสร้างความเจ็บปวดให้กับคนอื่นได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะตั้งใจตั้งใจมากตั้งใจน้อยหรือไม่ตั้งใจเลยนะ ใดๆก็ตามสลับมาที่ภาพคุณกันดีกว่า เมาคนนั้นมากไปละ สลับมาที่ภาพคุณ เรามองว่าคุณเนี่ยกำลังเฉิดฉาย หรือว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลก็ได้ คุณกำลังเฉิดฉาย คือเหมือนเขาพยายามทำให้คุณลำบากอะแต่สิ่งนั้นไม่ได้ส่งผลอะไรเลย แม้แต่นิดเดียว ดูคุณมีความสุขดี ดูคุณกำลังเฉิดฉาย โดยเฉพาะในเรื่องของงานนะ ดูว่าตอนนี้มีคน support เยอะมากๆ ลูกค้า support คุณ คุณครูถ้าใครเรียนหนังสืออยู่ก็ครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นที่รักเลย เป็นศิษย์คนโปรดนะคะ ถ้าทำงานแล้วก็ เจ้านายรัก หรือว่ามีผู้ใหญ่ที่เอ็นดูเมตตา ให้คำปรึกษา มีคนหนุนหลังอ่ะ มี back ที่ดี เอางี้ดีกว่า มี back ที่ดี อุ่นใจแน่นอน แล้วดูเหมือนว่า แรง support ของคุณอะ เข้ามาทุกทิศทุกทาง คนที่ตั้งใจทำร้ายอ่ะ เขา เขาอาจจะไม่รู้ว่าคุณสามารถไปได้ไกลมากกว่าที่เขาคิด หรือ ไอ้ที่ความอิจฉาอะไรที่เขามีต่อคุณน่ะ เขาจะ take credit คุณไปยังไง เขาจะ เอ่อ ทำให้คุณเสียหายยังไงอ่ะ ดูเหมือนว่า เขาคิดว่ามันจะกระทบกับคุณมากอ่ะ แต่คุณ มี มีอะไรบางอย่างที่มากกว่าที่เขาเห็นมากมายนักอะ เหมือนเขารู้จักคุณตื้นเขินมากเลย ผิวเผินมากเลย เขาไม่รู้ว่าคุณน่ะได้เตรียมความพร้อมเอาไว้เนิ่นนานแล้ว หรือ คุณไม่ได้ถือสาอะไรสักเท่าไหร่ คือเข้าใจได้ว่า มันก็ ชีวิตอะเนาะ มันก็จะต้องเจอคนพวกนี้บ้างแหละ เรียกได้ว่าเหมือนแบบมันไม่ได้ระคายเคืองอะไรคุณสักเท่าไหร่อะ ไอสิ่งที่เขาทำ แต่บางคนที่ตั้งใจที่จะทำร้ายจริงๆอะ อันเนี้ยเขาจะยิ่งตกใจเบอร์ใหญ่ เพราะว่า เขา เขาก็เห็นว่าคุณเก่งประมาณนึง แต่เขาไม่รู้ว่า ความเก่งของคุณนะ มัน มันมีศักยภาพที่สามารถไปไกลได้มากกว่านั้น เช่น ถ้าเขาแกล้งคุณเรื่องที่ทำงานใช่ไหม คุณว่า เออ ก็ขโมยไปดิ อยากขโมยเครดิตก็ขโมยไป เดี๋ยวในท้ายที่สุดอะ ตัวเลขหรือว่าผลงานอะไรบางอย่างมันจะโชว์เอง เหมือนคุณไม่ได้อยากไปเสียเวลาไปอธิบายอะไรกับใครอะ หรือว่าแม้กระทั่ง เสียเวลาไปสงสัยว่าใครเกลียดคุณอยู่ ใครไม่ชอบคุณหรืออะไรทำนองเนี้ย ดูคุณจะไม่ ไม่ได้ให้ความสนใจกับคนเหล่านั้นเลย ด้วยซ้ำอาจจะโอเคก็ก็รู้แล้วว่าไม่ชอบหรือว่าก็รู้แล้วว่าโดนทำอะไรแบบเนี้ย แต่เหมือนคุณตอบตัวเองว่าโดนแล้วไง โดนแล้วก็ไปต่อไหม คือของบางอย่างอ่ะมันจะติดตัวแบบขโมยกันไม่ได้นะ ต้นทุนบุญกุศล การทำความดีศรัทธาอะไรพวกเนี้ย การที่ถูกทำให้เกิดความเสียหาย ในเรื่องของชื่อเสียงอะ ในท้ายที่สุดถ้ามันไม่เป็นความจริงอะเวลามันจะพิสูจน์หรือว่ามันจะมีกฎหมายพิสูจน์มันจะมีกฎแห่งกรรม มันจะมีบางสิ่งบางอย่างพิสูจน์ตัวของมันเองโดยที่คุณ ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วเราคิดว่า ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ากฎแห่งกรรมพลังงานกำลังเดินหน้าเต็มที่เลยนะ เดินหน้าอย่างเต็มกำลังฉะนั้นถ้าช่วงนี้เจออะไรแบบแปลกๆเริ่มรู้สึกว่าคนรอบข้างหรือใครบางคนเปลี่ยนไปมีพฤติกรรมแปลกๆได้เห็นได้รู้ความจริงอะไรบางอย่าง ได้เห็นธาตุแท้ของคนบางคนไม่ต้องตกใจช่วงนี้เหมือนจักรจักรวาลเขากำลังเคลียร์พลังงานให้กับคุณนะ เราเคลียร์ชุดใหญ่แบบเคลียร์แบบจัดเต็มด้วยนะ อารมณ์ประมาณว่า เหมือน ท่านกำลังให้โปรเจกต์ใหญ่กับคุณละชีวิตคุณกำลังจะก้าวไปสู่ในพื้นที่ใหม่ในตำแหน่งใหม่ ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าฉะนั้นคุณจะต้องทิ้งอะไรบางอย่างที่ไม่จำเป็น สำหรับชีวิตคุณ ฉะนั้นมันก็เลยอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้คือเหมือนเปิดทางให้คุณเห็นอะไรบางอย่างได้เห็นว่าคนเนี้ย หลอกใช้คนนี้ ขโมยเครดิตไปหรือว่าคนนี้ทำให้เกิดความเสียหาย เหมือนเหมือนท่านจะโชว์ให้คุณเห็น ข้อเท็จจริงความจริง ทั้งหมดว่าใครเป็นยังไงเพื่อที่จะให้คุณตัดคนเหล่านี้ออกไปจากชีวิต เป้าหมายใหญ่ของคุณคือการพัฒนาตัวเองการพาตัวเองไปสู่ที่ที่ดีที่สุดที่ที่มีความสุขที่สุด ฉะนั้นช่วงเนี้ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ คุณจะได้ไต่ตองเนาะ จะได้ดูว่า คนไหน ควรเก็บไว้ต่อคนไหนไม่ควรสนใจเลยคนไหนควรบล็อกไปเลยคนไหนควรออกไปจากชีวิตไปเลย เป็นการคัดกรองผู้คนที่จะเป็นทีมของคุณจริงๆอ่ะเหมือนเป็นการคัดทีมเลย ใครไม่จำเป็นเนี่ยต้องหลุดใครที่ทำร้ายเนี่ยคุณเหมือนคุณกำลังจะไปเลเวลใหม่เลเวลหน้าคนที่พลังงานไม่ถึงกันหรืออยู่คนละคลื่นความถี่กันน่ะมันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ละมันจะต้องถึงเวลาโบกมือ bye bye ละฉะนั้นมันก็จะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่ทำให้คุณได้เห็นความจริง ทำให้คุณไม่ต้องไปเสียเวลา คุณจะได้เอาพลังงานของคุณอะไปโฟกัส ดูเหมือนช่วงนี้จะเป็นช่วงที่โฟกัสในเรื่องของการงานการเงินเยอะนะ คุณอาจจะ กำลังวางแผนในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินของตัวเองอยู่ก็ได้นะคะ กำลังดูช่องทางว่า จะ พัฒนางานหรือว่าทักษะของตัวเองในด้านไหนดี ไปโรงเรียนอะไรเพิ่มไหม จะไปหัดขายของ จะไปเรียนคอร์สอะไร จะทำอะไรให้ตัวเอง มีเงิน มีความมั่นคงทางใจ เหมือนช่วงนี้เหมือนคุณพัฒนา สองสามอย่างไปพร้อมๆกันนะ พัฒนาในเรื่องของใจ ในส่วนที่คุณกำลังพัฒนาในเรื่องของใจอ่ะ คุณก็จะเจอแรงบีบคั้นเป็นอันมาก เหมือนเป็น เหมือนเป็นการเจอบทเรียนอ่ะ คุณกำลังจะสอบเพื่อที่จะผ่านชั้นเลเวลเนี้ย เพื่อที่จะไปอยู่ในชั้นที่สูงขึ้นอ่ะ คุณก็จะเจอโจทย์อะไรที่แบบ มันจะต้องทำให้คุณแข็งแรงมากขึ้นอ่ะ อืม ฉะนั้นบางคนก็อาจจะเจอคนใจร้ายเยอะหน่อยช่วงนี้ มันเป็นบทที่คุณจะต้องสอบให้ผ่านว่าจะจัดการกับคนเหล่านั้นยังไงดี แต่เรามองว่าไม่เหลือบากว่าแรงนะ สิ่งที่คุณเรียนรู้สะสมบุญบารมีมาโดยตลอด แล้วคุณก็มีทีม backup ที่ดีด้วย มีครูบาอาจารย์ที่ดีด้วย ถามไถ่ท่านได้ คุยกับท่านได้ เนาะ ดูเหมือนท่านก็จะให้คำแนะนำกับคุณเป็นอย่างดีว่าจะ ผ่านสถานการณ์เหล่านี้ไปยังไง ดูเหมือนคุณจะไม่ได้ผ่านไปโดยคนเดียวอะ จะมีคน support อะ หรืออย่างน้อยที่สุดอะ ดูเหมือนตัวคุณเองก็มีกำลังใจที่มีความเข้มแข็ง พอสมควร ไม่ได้ ไม่ได้ง้ออะ ไม่ได้รู้สึกเศร้ามาก หรือว่าไม่ได้รู้สึกเสียใจ ไม่ได้รู้สึกเสียดาย บางคนในช่วงนี้น่าจะรู้สึกโล่งอกด้วยซ้ำแบบ เออ ได้ไปทำงานที่ใหม่สักทีอึดอัดกับเจ้านายคนนี้มานานมากแล้ว จนแบบอ๋อ เจอว่า เขาทำร้ายคุณนะ เขาไม่ดีกับคุณนะ เขาไม่โปรโมทคุณ เขากลั่นแกล้งคุณ เออ มันจะได้ หายคาใจไง มันจะได้รู้สึกว่าทำดีกับคนนี้ที่สุดแล้ว คุณจะได้ไปเริ่มที่ เริ่มต้นที่ใหม่โดยที่ไม่ต้องรู้สึกว่าแบบ แหม คือ คือถ้าไปโดยที่อีกคนนึงยังดีอยู่ มันจะเหมือนก้าวขาออกไปยากเนาะ แต่ถ้ารู้ว่าเขาทำร้าย โห ก้าวไวเลยใช่ไหม ฉับฉับฉับ <laughs> มันจะไม่เสียดาย มันจะ มันจะไม่เสียใจอะ กับแฟนก็เหมือนกัน หรือกับความรักใช่ไหม คือถ้าแบบเขายังดีอยู่อะ แต่เราก็ไม่ค่อยสบายใจนะ จะออกหรือจะอยู่ มันจะยังสงสัยใช่ไหม แต่พอมันมีบางอย่างเปิดโปงอะ เขาทำอะไรร้ายๆใส่ ตะคอกใส่เราอย่างเงี้ย ขับไล่ ใช้กำลังอันนี้ต้องรีบออกอย่างไวเลยนะ ไม่ ไม่ควรมีการ ใช้ความรุนแรงในทุกกรณี ร่างกายจิตใจคำพูดไม่ได้เลย เขาอาจจะหลุดออกมาแวบหนึ่ง อาจจะไม่ได้แบบว่า มือมาเท้ามาแต่อาจจะแบบเขวี้ยงของใส่เนี่ยโหสัญญาณมาเนี่ยชัดรีบออกเลยจับสัญญาณได้แล้วออกได้ทันที มันก็ไม่ต้องรอไปจนถึงวันที่อย่างอื่นมันตามมาใช่ไหม แค่เขา เอ่อ แสดงอะไรบางอย่างที่มองว่า ก้าวร้าวแหละดูเริ่มว่าจะดูท่าไม่ดีอะ ดูท่าไม่ดีก็เพ่นให้ไวหนีให้ไวออกให้ไวหรือว่าเวลาออกอะมันจะได้ออกง่ายใช่ไหม ออกว่าเออก็เขาร้ายไงเราก็เลยต้องออกก็จบก็แค่นี้ ดูว่าคุณจะไม่ฟูมฟายนะ ดูว่าคุณจะโล่งอกอะโล่งอกสบายใจแต่ตัวเขา รู้สึกว่าเขาอาลัยอาวรณ์กับคุณเยอะนะ เขาเขายังคิดว่า คุณถ้าเป็นที่ทำงานเขาก็จะคิดว่าคุณไม่กล้าลาออกหรอกคุณไม่กล้าไปเริ่มต้นใหม่หรอกคุณต้องอยู่ตรงนี้แหละ สะใจแกล้งไปวันๆอะไรทำนองนี้ยังไงใดๆไม่รู้นะ กับความรักอ่ะ เขาก็มีแนวคิดไม่ต่างจากนั้นเหมือนกัน ก่อนหน้านี้คุณอาจจะดีกับเขามากมากซะจนเขาคิดว่าไม่รอดยายคนนี้ต้องอยู่กับเขาเขาเคยทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนี่คุณก็ยังทน แต่หารู้ไหมว่าคุณคุณเตรียมตัวไว้ประมาณนึงแล้วแหละแต่เหมือนรอให้ชัวร์ คือบางคนมันต้องเจ็บที่สุดแล้วมันหลุดได้เองอะบางคนก็จะเป็น feel นั้น คุณเหมือนรออะไรบางอย่างอะรอเอ่อ อะไรอะ อืมฟางเส้นสุดท้ายหรือว่า มันมันเหมือนอะไรบางอย่างที่จะทำให้ใจมันตัดขาดอะเหมือนรอจังหวะจังหวะนั้นอยู่หรืออาจจะกำลังเตรียมตัวเตรียมความพร้อมอยู่ก็ได้คือบางอย่างมันออกมาเลยไม่ได้ใช่ไหมถ้าทำงานดีลกับลูกค้าอยู่เงี้ย คุณก็ อยากส่งลูกค้าดีๆเนาะไม่ได้แบบอยากทำให้เขาเสียหายไปด้วยอะไรทำนองนี้ใช่ไหม อาจจะแบบรอจนเคลียร์ลูกค้าที่รักที่สนับสนุนสนับสนุนคุณมาตลอด ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยออก ทำนองประมาณนี้อารมณ์ว่า ถึงเวลาที่จะออกอ่ะคุณก็จะพยายามออกมา ให้ดีที่สุดอ่ะ จริงๆเรามองว่าคุณอยากให้มันเป็นแบบ win-win situation นะแบบ ต่างคนต่างจบแยกย้ายกันด้วยดีอ่ะ แต่กับบางคนมันไม่ได้จริงๆรอจนดีเนี่ยสงสัยจะ สงสัยเราจะไปก่อน <laughs> อะไรทำนองนี้ เราไปก่อนดีกว่าเราจะไม่อยู่จนถึงวันนั้นนะคะ รู้แล้วว่ามันไม่ใช่มันไม่เหมาะก็ไม่เป็นไรก็เซกู๊ดบายกันดีแล้ว เข้าใจแล้วว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้คุณจะได้ไปที่ใหม่ เหมือนถ้าเป็นเวรกรรมอ่ะคุณก็ชดใช้จนหยดสุดท้ายจริงๆอ่ะใช้จนหมดแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะโชคดีนะคะบาย อะไรแบบนี้เวลาเวลาไปคือคือบทตัดสินใจได้นะคือก่อนที่จะตัดสินใจเหมือนใช้เวลาเหมือนใช้เวลานิดนึงแต่เหมือนเอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์ว่าแบบ ไอ้คนนี้นี่มันไม่ดีกับเราจริงๆเลยใช่ไหมมันเราไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมแล้วตรงนี้พยายามดูเหตุผลหาอะไร support ให้รอบด้านลองปรึกษาคนนู้นคนนี้ซิว่าแบบเอ๊ะ ไอ้ที่เขาทำแบบนี้ฉันคิดไปเองไหมหรือมันตั้งใจแกล้งเราจริงๆทบทวนไปทบทวนมาปรึกษาคนนั้นคนนี้สรุปความให้โอกาสให้เวลา แล้วมันก็เป็นอย่างที่คุณคิดจริงๆว่าโอเคสิ่งเนี้ยคนเนี้ยไม่โอเค ได้เวลา say goodbye จะไปตอนไหนทีจัดการสิ่งที่ค้างคาให้เรียบร้อยแล้วก็ไป อืมบทไปเนี่ยคือไปเลยไปอย่างไว แต่ก่อนที่จะไปเนี่ยเหมือนใช้เวลานิดนึงไอ้ช่วงที่ใช้เวลานี่แหละ ไอ้คนที่แกล้งอ่ะ ดันนึกว่าสงสัยไม่ไปหรอก <laughs> เขาจะงงเวลาคุณไปนะบทไปแล้วไปเลยไปแบบ มองไม่เห็นเลย คือเดินไม่ใช่แค่เดินอะวิ่งหรอขี่จรวดไปแล้วมองไม่เห็นบทไปไปวุบ หายวับไปกับตาไม่เจอกันอีกเลยอารมณ์ทำนองนี้ ให้โอกาสเต็มที่แล้วนะเนาะดีกันเต็มที่แล้วด้วย ถึงเวลาต้องไปก็ต้องไปนะคะประมาณนี้ ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยขอให้ได้พบกันอีกในคลิปถัดไปนะสุขกายสุขใจนะคะบ๊ายบายค่ะ